บ้านหลังเล็กๆในหมู่บ้านถ้ำตลอดหลังนี้กลายเป็นบ้านหลังสำคัญที่สุดของที่นี่ เพราะมันเป็นที่อาศัยของแม่เฒ่าวัย 90 ปีคนหนึ่งอันเป็นที่นับถือและศรัทธาของคนในหมู่บ้านถ้ำตลอดอย่างมาก ถึงขนาดมีคนนำเส้นผมของแม่เฒ่าไปบูชาก็มี และทันทีที่แม่เฒ่าปรากฏตัวก็ทำให้เราแทบผงะกับทรงผมของแม่เฒ่าครับ
ไปทำไปขายขายอะไรไม่ได้ขาย เปิดไม่ได้เราเจียนเลย
ย้อนหลังไปเมื่อประมาณปี 2535 ชายที่ชื่อชิซึเมะ ชาวจีนฮ่อที่เคยทำให้คนไทยต้องตะลึงกับการไว้ผมยาวของเขา สำหรับเหตุผลที่ทำให้ต้องไว้ผมยาวขนาดนี้ก็เพราะเขาเชื่อในอาถรรพ์ของเส้นผม โดยมีเทวดามาเข้าฝันบอกว่าไม่ให้ตัดหรือสระผม เพราะไม่เช่นนั้นแล้วจะเกิดภัยขึ้นกับตัวจนเขาต้องไว้ผมแบบนี้มานานนับ 40 ปี และในปี 2540 สถิติโลกได้บันทึกไว้ว่า โฮซาเตียวเป็นคนที่มีผมยาวที่สุดในโลก ด้วยสถิติผมยาวถึง 5 เมตรกับอีก 25 เซนติเมตร โดยใช้เวลาไว้ผมนานถึง 68 ปีเลยทีเดียว ล่าสุดชายชาวเวียดนามที่ชื่อว่าตันวันเฮกำลังรอการบันทึกอยู่ว่าเขาเป็นชายที่มีผมยาวที่สุดในโลกด้วยความยาวของผม 6 เมตร 20 เซนติเมตร เหตุผลของคนที่ชอบไว้ผมยาวจนแตกต่างไปจากคนทั่วไปนั้นส่วนใหญ่จะบอกว่ามีอาถรรพ์หากตัดผมแล้วจะไม่สบายหรือเกิดอันตรายกับชีวิต
ไอ้ข้าวปั้นนั่นว่า
หรือคนที่ไว้ผมยาวเพื่อความสวยงามก็มี
ป้องกันโดย ยน ไอ้อื่นเมื่อย
ส่วนแม่เฒ่าขำล่ะ
ถึงกว่าถ้าว่าจะตัดได้ยันไปเลย
ไว้ผมยาวขนาดนั้นเพื่ออะไร
ตัดตั้งตายเลยว่า กับปั้นนั่นนะ
แม่เฒ่าขำเริ่มไว้ผมยาวเมื่อเธอมีอายุได้ 70 ปี ตอนนั้นเธอเริ่มสังเกตว่า ผมที่ยาวออกมามีลักษณะเป็นปมผิดปกติจากผมเส้นเดิม เธอจึงตัดมันออก แต่เมื่อตัดผมทีไรตัวเองก็ต้องล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน และจากนั้นก็มีคนมาเข้าฝันว่าหากแม่เฒ่าตัดผมอีกจะต้องเสียชีวิตทันที เธอจึงต้องไว้ผมยาวมาตลอด 20 ปี
คือว่า
คนโบราณเขาเรียกผมยาวขมวดเป็นปมแบบนี้ว่า ผมผีช่อครับ
ทราบผมบ้างไหม จะละนี่ จับเด็กมาทุกวัน ตกอันนี้ตกกับ ปุกมัดนะตกหาม แต่แกไม่ได้ มัดตัวนี้
เราจะลองมาแกะผมผีช่อของแม่เฒ่าดู ปรากฏว่ามันมีลักษณะเป็นปมยาวจนสุดปลายผม ยกเว้นบริเวณโคนผมเท่านั้นที่ยังเป็นเส้นตรงอยู่ ผมผีช่อที่เราเห็นอยู่นี้ไม่ได้ผ่านการสระมานานถึง 20 ปีเต็ม ที่น่าแปลกก็คือมันกลับไม่มีกลิ่นเหม็นแต่อย่างใด 3 เมตรกับอีก 30 เซนติเมตรคือความยาวของผมที่เราวัดได้ แม้มันจะไม่ใช่ความยาวระดับสถิติโลกก็ตาม แต่ผมผีช่อของแม่เฒ่าก็กลายเป็นผมที่มีคนนับถือ จนมีคนนำไปห้อยคอ หรือขอไปเป็นสิริมงคลมากมาย โดยทุกๆวันอังคารและวันเสาร์จะเป็นวันฤกษ์ดีที่ชาวบ้านจะมาทำพิธีขอผม
ยกไปก่อนอย่างนั้นปุ๊บ เดี๋ยว
อย่างเช่นในวันนี้ก็มีคนเดินทางมาขอผมเหมือนเคย จนบ้านของแม่เฒ่าคึกคักขึ้นมาทันที จากคนทั้งในอำเภอทุ่งสงและไม่เว้นแม้แต่ในตัวจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ผมตรวจไปแล้วผมก็ตรวจมาแคว้นห้อยคอคือว่า เป็นคนที่ว่าเอาไปห้อยคอนี่คือว่าเกิดอุปสรรคมามากแล้วก็คือว่าเป็นว่า ปลอดภัยทุกคนคือว่าเห็นพวกยิง ก็ตาม ที่รถขึ้นไปปัดเข้าก็ตามคือว่ามาว่า ปลอดภัยทุกคน ครับผมคือเชื่อมั่นว่า ผมตรวจนี้ คุ้มครองได้ผมก็เลยออกมาแขวนคอ เรื่องเรามาห้อยคอแล้วนี้ผมว่าประมาณ70 กว่าคนคือแถวผมตรวจไปห้อยคอ
พิธีกรรมการขอผมก็ไม่มีอะไรมาก เพียงแค่หมากพลูและธูปเทียน ที่ชาวบ้านนำมาเซ่นไหว้ แม่เฒ่าก็ยินดีจะเอามือสางผมออก มาให้กับทุกคนได้เอาติดตัวกลับไปบ้านครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการนำผมผีช่อไปจุ่มน้ำ และพรมให้กับทุกคนที่เชื่อและศรัทธาอีกด้วย นับว่าเป็นภาพที่เราไม่คุ้นตานักกับความเชื่อเรื่องนี้ เพราะนอกจากคนที่ไว้ผมยาวจนเป็นสถิติโลกเราก็เห็นมาแล้วหรือคนที่ไว้ผมยาวมากๆเพียงแค่ชอบความสวยงามเราก็เห็นมาแล้วเช่นกัน แต่เรายังไม่เคยเห็นผมของใครที่มีคนมาศรัทธานับถือกันมากขนาดนี้มาก่อนเลยครับ ปัจจุบันลูกหลานต้องดูแลแม่เฒ่าขำอย่างใกล้ชิด เพราะแม่เฒ่าไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้ตามลำพัง สายตาก็มองไม่ค่อยจะเห็น หูก็เริ่มไม่ค่อยได้ยิน นอกจากวันที่มีคนมาขอผมแล้ว วันปกติทั่วไปของเธอก็อยู่อย่างเงียบสงบ และนอกจากจะได้รับความอบอุ่นจากลูกหลานแล้ว เธอยังได้รับความอบอุ่นจากคนที่ไม่รู้จัก
คือว่าคนในหมู่บ้านก็ตาม
ที่มักจะแวะมาเยี่ยมเยียน
บ้านก็ตามก็มาใครที่ไหนก็คือว่าก็
เพื่อขอดูผมผีช่อของแม่เฒ่าอยู่เป็นประจำ
เราก็มา เอา มากไหมว่ามันนั้น
ก็ถือว่า ไก่เอาไปก็ ไม่กล้าถือ
เป็นเวลา 20 ปีแล้วที่คนเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ในผมผีช่อของแม่เฒ่า เรื่องของผมผีช่อ เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ที่เราเองก็ยังหาจุดเริ่มต้นของมันไม่ได้ว่า มีมาอย่างไร แต่เป็นความเชื่อที่พูดกันปากต่อปาก และภาพของพิธีกรรมการขอผมผีช่อ หรือภาพของแม่เฒ่าที่ไว้ผมยาวขนาดนี้ เป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่ได้เห็นมากนัก และนี่ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ที่อาจไม่ได้เกิดขึ้นอีก แม่เฒ่าขำอาจเป็นคนสุดท้ายที่ไว้ผมผีช่อก็เป็นได้นะครับ
ก็ไม่ไปมันนั่นคือ